และวันนี้นะฮะผมมีหูฟังหน้าตาวินเทจ ที่มีประวัติยาวนานจากประเทศอเมริกา และเป็นหูฟัง handmade ที่มีชื่อเสียง แต่ในวันนี้เขาได้พัฒนาตัวเองก้าวขึ้นสู่ตลาด True Wireless แล้วครับ มันจะเป็นรุ่นไหนแบรนด์อะไรไปติดตามชมกันเลยครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้อยู่กับปั้น Soundproof Brothers อีกแล้วนะครับผม ผมมีหูฟัง True Wireless จากค่ายดังในตำนานค่ายหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ Grado นั่นเอง Grado GW 100 ครับผม สำหรับเจ้า GW 100 เนี่ยนะฮะ ถูกพัฒนามาจาก SR Series ครับผม นั่นก็คือซีรีส์ On Ear นั่นเอง ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีของ Grado นะ ไม่ว่าจะเป็น SR 60 80 หรือว่าจะไปอย่าง 325 อะไรนะฮะ ก็คือตัวเนี้ยมีพื้นฐานมาจากซีรีส์นั้น Grado เขาบอกนะฮะว่าตัวเนี้ยมันคือซีรีส์ SR เหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันอย่างเดียวคือมันไม่มีสายนั่นเองครับ ก็คือใครที่เคยฟัง Grado เนี่ยจะรู้เลยว่าสายของเขาเนี่ยจะใหญ่เป็นพิเศษแข็ง แล้วก็ค่อนข้างจะเกะกะเทอะทะนะฮะ ตัวเนี้ย ผมค่อนข้าง พูดได้เต็มปากเลยว่ามันคือตัวจบของเขานั่นเอง ถึงเสียงมันอาจจะไม่ดีถึงขั้นระดับตัว top line ของ SR อย่าง 325 นะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ไม่ธรรมดาเลยครับผม สำหรับหน้าตานะฮะ คนก็รู้ๆกันอยู่นะว่า Grado เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ handmade ชื่อดังจากอเมริกานะฮะ งานประกอบ handmade ของเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ย จากการที่ผมดูเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันหน้าตา ดูวินเทจเรโทรใช้ได้นะฮะ ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้ารีวิว Grado เนี่ย คุณจะไม่เห็นหน้าผมหรอก คุณจะเห็นหน้าพี่แจ๊ด ก็คือพี่แจ๊ดเนี่ยเขาติดใจหูฟังยี่ห้อนี้มาก คือเขาชอบทุกอันทุกตัวเลย แต่วันนี้ผมขโมยเขามาได้ตัวหนึ่งมาลองฟังแล้วผมก็แบบ โห มันสุดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนว่าการที่มันกลายเป็นบลูทูธเนี่ย มันมีอะไรดีบ้างนะฮะสำหรับเจ้าซีรีส์ ที่เป็นบลูทูธตัวนี้นะฮะ เจ้า GW100 เนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างจากตัวสายแน่นอนล่ะครับ ก็คือมันไม่มีสาย แฮ่ ผมล้อเล่นนะฮะ ก็คือตัวเนี้ยถึงมันจะเป็นรุ่นไร้สาย แต่เขาก็ยังจะไม่ลืมแถมสายมาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งสายที่เขาแถมมาเนี่ยเป็นสาย 1.2 เมตร ขั้ว 3.5 ปกติเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตัวบลูทูธนะฮะสำหรับตัวนี้เป็น Bluetooth5.0 นะครับผมลืมเรื่อง delay ไปได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกมาหลายๆคลิปนะฮะว่า 5.0 ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่มีการ delay ของสัญญาณแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับแบตอยู่ได้นานถึง 15 ชั่วโมงนะครับผม โดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะครับผม ใช้ฟังกันไปยาวๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะ driver เป็นของซีรีส์ SR นะฮะซึ่งให้เสียงทรงพลังอยู่แล้ว เราก็หายห่วงได้เลยครับเรื่องเสียงของเจ้าตัวนี้ แต่สิ่งที่มันเจ๋ง กว่าซีรีส์ SR ที่ผมชอบก็คือ ความที่เป็น True Wireless เนี่ยพอมันเป็น True Wireless ปั๊บ มันจะ built in ไมโครโฟนมาให้เลยครับ ซึ่งไมค์ตัวเนี้ย ที่อยู่ใน GW100 เนี่ย เสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมสามารถใช้คุยงานคุยโทรศัพท์ ไม่ว่าจะคุยผ่านโปรแกรม Zoom หรือว่าจะเป็น Google Meet หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงคมชัดแน่นอนครับผม ต่อไปนะฮะ เราจะมาพูดถึงแนวเสียงของเจ้า GW100 กันครับผม ก็สำหรับแนวเสียงของเจ้า GW100 ตัวนี้นะฮะ ผมลองฟังแล้วเนี่ย ผมชอบเพราะว่าเสียงนักร้องเนี่ย มันมีความพุ่ง พุ่งในที่นี้หมายถึงคือมันโดด จนเราได้ยินรายละเอียดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียง reverb เสียงคอรัสของนักร้องนะฮะ ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ ย่านเบสเนี่ย ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันเป็น on ear เนาะ เราก็แบบว่าตอนแรกอะผมฟังไม่ได้หวังอะไรกับมันมากเลย เพราะว่ามันเป็น on ear แล้วมันเป็น Open Back ด้วย เบสมันก็คงไม่ตึบเหมือนกับพวก Close Back อะไรเงี้ย แต่พอฟังเข้าจริงๆ เฮ้ย มันไม่ธรรมดาว่ะ คือมันก็ยังมีความหนึบความ Impact อะไรอย่างเงี้ย มาให้เราได้เห็น ถึงแม้ว่ามันจะเป็น on ear แล้วก็เป็น Open Back ก็ถือว่า ประทับใจนะฮะในย่านเบส แล้วก็ส่วนเสียงสูง อย่างที่รู้กันนะฮะ มีความเปิดแล้วก็ทรงพลังมากสำหรับเจ้าตัว GW100 ตัวนี้ ก็คือมันสามารถฟังได้ทุกย่านเลยนั่นเอง เสียงดีอะครับ ผมกล้าพูดเลย ส่วนหน้าตาของเขานะฮะ ก็เหมือนซีรีส์ SR ทุกอย่าง พับได้นี่ วางบนบ่าอย่างนี้ได้ นะ วางบนบ่าได้นะฮะ ใส่ ก็โอเคนะฮะ ดูวินเทจ ผมชอบนะสำหรับตัวนี้ ก็ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่ มันออกมาตอบโจทย์ หลายๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือว่าคนที่ชอบฟังเพลงนะ ใครที่ชอบฟังเสียงนักร้องหรือว่าเสียงกีตาร์นะฮะ ตัวเนี้ยจะถูกใจคุณเป็นพิเศษเลยครับผม พูดกันมาตั้งนานเนี่ย ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้วราคามันอยู่ที่เท่าไหร่กันวะ ราคาของเจ้าตัว GW100 เนี่ยนะฮะ ตัวนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 8,290 บาทเท่านั้นเองครับผม อาจจะดูเหมือนแพงนะครับ แบรนด์ Grado เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าของเขาค่อนข้างที่จะ high-end นะฮะ แล้วก็เป็นงาน hand made ในราคานี้ก็ถือว่าเราซื้องานฝีมือแล้วก็ซื้อคุณภาพ แล้วก็ซื้อประวัติอันยาวนานของแบรนด์นะฮะ ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า GW100 ตัวนี้นะฮะ คุณสามารถสั่งซื้อมาได้ทุกช่องทางออนไลน์ของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Soundproof Brothers นะครับ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee NocNoc Lazada JD Central เรามีหมดนะครับผม สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ พวกเราพร้อมขายตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับหูฟัง หรือว่าเกี่ยวกับสินค้าของเรานะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะ ถ้าผมมีเวลานะครับ ผมและพี่ๆทีมงานเราจะเข้ามาตอบอย่างรวดเร็วครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะฮะ คลิปหน้าผมปั้น Soundproof Brothers จะมารีวิวอะไร ฝากคุณผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ